อุซึกิเคหรือว่าเซเลอร์หนึ่งในตัวละครที่มีความซับซ้อนที่สุดในมังงะ Sakamoto Days และในปัจจุบันเนี่ยก็กลายเป็นตัวอันตรายอันดับหนึ่งของเรื่องนะครับหรือคือเป็น last boss แม้แต่ซากาโมโตะทาโร่เนี่ยยังไม่มั่นใจเลยว่าจะสามารถเอาชนะอุซึกิได้หรือเปล่านะครับแต่ความแข็งแกร่งของอุซึกิที่เกิดขึ้นมาในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ความสามารถที่ติดตัวเขามาตั้งแต่เกิดนะครับและตัวละครอุซึกิเนี่ยมีความป่วยบางอย่างในจิตใจของเขานะครับที่ทำให้เขาเป็นคนที่คาดเดาได้ยากทำให้เขากลายเป็นตัวละครที่ทรงพลังมากๆแต่ก็เปราะบางในเวลาเดียวกันก่อนที่อุซึกิจะกลายมาเป็นคนแบบที่เราเห็นกันนะครับเขาเคยเป็นคนที่อ่อนโยนมาก่อนนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีความรักเพื่อนมากๆเพราะว่าเขาโตมาในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเอาคามาซึ่งสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้นะครับจริงๆแล้วมันเปิดโดยพี่ชายของเขานะครับที่มีชื่อว่าเซอาซากิซึ่งไอพี่ชายของเขาเนี่ยมันเป็นตัวร้ายมากนะครับที่ผลักดันให้อุซึกิมาถึงในจุดที่เราเห็นในปัจจุบันก็คือมันเนี่ยต้องการกดดันน้องชายใช้งานต่างๆให้น้องชายทำในสิ่งที่มันต้องการนะครับเพื่อที่มันเนี่ยจะขึ้นไปปกครอง JAA หรือว่าสมาคมนักฆ่าแห่งประเทศญี่ปุ่นและไอตัวพี่ชายอุซึกิเนี่ยก็จับคนในบ้านพักเอาเข้ามาไว้เป็นตัวประกันนะครับว่าถ้าเกิดอุซึกิไม่ทำตามคำสั่งของพี่ชายเนี่ยมันก็จะฆ่าเพื่อนของอุซึกิทิ้งทีละคนทีละคนก็เลยเป็นเหตุผลที่อุซึกิต้องทำตามสิ่งที่พี่ชายบงการและทำให้เขาเนี่ยได้มาพบเจอกับพวกของอาคาโอะริออนซากาโมโตะและนางโงโมะอุซึกิเนี่ยได้เข้าเรียนที่ JCC นะครับแล้วก็ออกไปทำภารกิจร่วมกันซึ่งภารกิจในครั้งนี้เนี่ยสำคัญมากแต่จริงๆแล้วภารกิจในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นภารกิจที่จะส่งให้พวกซากาโมโตะไปตายนะครับเพราะว่าทาง JCC เนี่ยดูแลเจ้าพวกนี้ไม่ไหวแล้วเก่งกันเหลือเกินแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับโรงเรียนเป็นอย่างมากก็เลยต้องการจะส่งพวกนี้ไปตายเพราะว่าคนที่พวกซากาโมโตะได้รับมอบหมายให้ไปจัดการนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่มังกรเหล็กนะครับผมแต่ว่าคือคินดากะพวกซากาโมโตะเนี่ยก็ไปเจอคินดากะในตอนนั้นนะครับแล้วก็สู้กันอะไรจนสุดท้ายพวกเขาเนี่ยก็เอาชนะคินดากะมาได้แล้วก็ได้รับรู้ความจริงนะครับว่าคินดากะเป็นใครก็เลยกลายเป็นพันธมิตรกันนะครับไปร่วมทำภารกิจกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งภารกิจที่พวกเขาไปร่วมทำกันในรอบนี้เนี่ยก็คือการปกป้องลูกและเมียของประธานสมาคมซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่อาซากิหรือว่าพี่ชายของอุซึกิเนี่ยต้องการนะครับในการส่งอุซึกิเข้ามาเป็น spy นั่นก็คือการสังหารแขก VIP ที่พวกเขาต้องไปปกป้องหรือคือลูกและประธานของสมาคม JAA แต่ถ้าว่าอุซึกิไม่สามารถฆ่าคนธรรมดาได้อุซึกิก็เลยได้ยื่นข้อเสนอใหม่ให้กับพี่ชายนะครับนั่นก็คือเขาเนี่ยจะสังหารคินดากะแทนเพราะว่าคินดากะเนี่ยเป็นคนที่มีโอกาสที่จะขึ้นเป็นประธาน JAA คนใหม่อีกหนึ่งคนนะครับซึ่งคนที่มีโอกาสเนี่ยตัวเต็ง3คนก็จะมีเซอาซากิหรือว่าพี่ชายของอุซึกิมีโยซุมุระแล้วก็มีคินดากะ3คนเนี้ยคือสนิทกับประธานที่สุดแล้วนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่ที่สุดอุซึกิที่ไม่สามารถฆ่าลูกเมียของประธานได้เนี่ยก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะจัดการคินดากะเองถ้าเกิดว่าจัดการคินดากะได้ก็เท่ากับกำจัดเสี้ยนหนามไปได้อีก1คนระหว่างทำภารกิจเนี่ยมันก็มีนักฆ่าโผล่มาเรื่อยๆนะครับผมจนมันมีนักฆ่าตัวหนึ่งที่มันใช้ พลังในการปล่อยสารพิษเข้าไป แล้วมันมียาถอนพิษอันสุดท้ายนะครับซึ่งอุซึกิเนี่ยเก็บยาถอนพิษนี้เอาไว้ได้แทนที่เขาเนี่ยจะเอาไปให้กับคินดากะนะครับเขาเนี่ยกลับจงใจโยนยาพิษนี้ทิ้งลงซึ่งอาคาโอริออนเนี่ยก็สังเกตเห็นแล้วนะครับว่าอุซึกิเนี่ยแปลกๆน่าจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลนะครับเพราะว่าดูเหมือนจงใจที่จะโยนยาถอนพิษนี้ทิ้งหลังจากที่อุซึกิรู้ตัวแล้วว่าโดนจับได้เขาเนี่ยก็ได้หนีไปส่วนอาคาโอริออนก็ได้หนีตามอุซึกิไปนะครับเพื่อที่จะไปถามความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นและหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับก็เลยทำให้ทั้งอุซึกิเคแล้วก็อาคาโอริออนเนี่ยถูกตั้งข้อหานะครับว่าทรยศต่อองค์กรพยายามจะฆ่าคินดากะพวกเขาเนี่ยก็เลยหนีไปใช้ชีวิตกัน2คนซึ่งระหว่างที่ใช้ชีวิตร่วมกัน2คนเนี่ยก็ดูมีความสุขดีอุซึกิเนี่ยก็อยากจะช่วยเพื่อนที่อยู่ในบ้านพักเด็กกำพร้าแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นไปตามนั้นนะครับเพราะว่าเจ้าพี่ชายของอุซึกิเนี่ยมันก็ได้วางแผนให้2คนนี้มาสู้กันนะครับพี่ชายของอุซึกิเนี่ยก็ไปนัดเจอกับอุซึกิแล้วก็บอกว่าเนี่ยให้ทำภารกิจนี้เป็นภารกิจสุดท้ายถ้าเกิดทำสำเร็จเนี่ยจะปล่อยเพื่อนของแกทั้งหมดส่วนอาคาโอะเนี่ยก็ไปรับงานทำภารกิจกับอีกหนึ่งคนมานะครับเพื่อที่จะหาเงินจุนเจือการใช้ชีวิตของพวกเขาแต่ทว่า2ภารกิจเนี้ยมันคือภารกิจเดียวกันนะครับก็คือถูกส่งมาให้พวกเขาเนี่ยสู้แล้วก็ฆ่ากันเองและในที่สุดอุซึกิเนี่ยก็สามารถฆ่าอาคาโอะริออนได้นั่นแหละครับจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เลยกลายเป็นแผลใจครั้งใหญ่ของอุซึกิเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยลงมือฆ่าคนที่เขารักที่สุดไปอย่างอาคาโอะริออนและนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นนะครับผมที่ทำให้อาการป่วยของอุซึกิเนี่ยได้เกิดขึ้นมาซึ่งอาการป่วยของอุซึกิที่เกิดขึ้นมาจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือโรคที่มีชื่อว่า Dissociative Identity Disorder หรือว่าชื่อย่อคือ DID หรือถ้าเกิดแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็น่าจะประมาณแบบโรคหลายบุคลิกหลายอัตลักษณ์อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นโรคที่มีอยู่จริงคำจำกัดความของผู้ที่ป่วยเป็น DID นะครับก็คือพวกเขาเนี่ยต้องมีบุคลิกมากกว่า1บุคลิกอยู่ในตัวเองนะครับอย่างเช่นมี2บุคลิกแล้วบุคลิกเนี่ยมันก็จะสับเปลี่ยนกันขึ้นมาควบคุมความคิดหรือพฤติกรรมของผู้ที่ป่วยในสถานการณ์ต่างๆที่แตกต่างกันออกไปอุซึกิสามารถแสดงบุคลิกอื่นๆนอกจากบุคลิกของตัวตนอุซึกิออกมาได้นะครับและนอกจากเป็นบุคลิกภาพแล้วความสามารถต่างๆเนี่ยก็ยังก๊อปมาเหมือนแบบเป๊ะๆแต่ดูเหมือนว่าคนที่เขาจะสามารถก๊อปบุคลิกมาได้เนี่ยต้องเป็นคนที่เขาเห็นบ่อยๆหรือไม่ก็มีผลกระทบทางจิตใจไม่ว่าจะเกิดจากความที่เขาเนี่ยรู้สึกรักคนนี้หรือแม้แต่ความรู้สึกกลัวก็สามารถสร้างบุคลิกของคนคนนั้นเนี่ยเข้ามาในตัวเองได้เช่นกันยกตัวอย่างบุคลิกที่อุซึกิได้แสดงออกมาให้เราเห็นในตอนนี้จะมี2บุคลิกหลักนะครับนั่นก็คือบุคลิกของอาคาโอะริออนบุคลิกของอาคาโอะริออนเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาหลังจากที่เขาได้ฆ่าอาคาโอะไปแบบไม่ตั้งใจมันก็เลยทำให้เขาสร้างบุคลิกของอาคาโอะขึ้นมาซึ่งคิดว่าน่าจะสร้างขึ้นมาเพื่อให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าอาคาโอะยังอยู่อาคาโอะยังไม่ตายส่วนบุคลิกที่2ที่อุซึกิได้มีการก๊อปปี้มานะครับก็คือบุคลิกของทากาโมระซึ่งผมคิดว่าน่าจะเกิดมาจากความหวาดกลัวความแบบสู้ไม่ได้ จนสุดท้ายเขาเนี่ยก็สามารถลอกเลียนแบบทากามุระแล้วก็กลายเป็นทากามุระคนใหม่ขึ้นมาได้ ซึ่งมันก็ไม่ได้เหมือนกับโลกทางการแพทย์ในชีวิตจริงขนาดนั้นนะครับ มันก็มีความเป็นแฟนตาซีก็คือเหมือนเป็นการก๊อปบุคลิกก๊อปพลังคนอื่นมาแบบดื้อๆหน้าตาเฉย แค่แบบได้รับผลกระทบทางจิตใจกับคนคนนี้อุซึกิก็ก๊อปมาทั้งดุนได้เลยนะครับแล้วก็กลายเป็นคนคนนั้น ซึ่งสิ่งนี้มันก็เลยทำให้ตัวละครอุซึกิเคหรือว่าเซเลอร์นะครับกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องไปแล้วในตอนนี้นะครับเพราะว่าบุคลิกที่เขาก๊อปมาได้ล่าสุดเนี่ยก็คือบุคลิกของทากามุระตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์นักฆ่า แล้วที่น่าสนใจก็คือหลังจากนี้จะมีใครเอาชนะอุซึกิได้หรือเปล่า เพราะว่าต่อให้จะก้าวข้ามทากามุระได้อุซึกินะก็จะก๊อปบุคลิกและพลังความสามารถของคนคนนั้นที่เขาสู้ด้วยมาเป็นของตัวเองอยู่ดีนะครับแล้วอย่างที่เราเห็นตอนที่อุซึกิก๊อปบุคลิกของทากามุระคืออุซึกิเนี่ยสามารถเอาชนะทากามุระได้อาจเป็นเพราะว่าตอนนั้นทากามุระไม่ทันระวังตัวด้วย หรือการก๊อปบุคลิกของอุซึกิเนี่ยมันเหนือกว่าต้นฉบับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างที่ 2 ก็คือเหนือกว่าต้นฉบับเนี่ยนั่นหมายความว่ามันจะไม่มีใครเอาชนะอุซึกิได้เลยหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดเจอคนที่แข็งแกร่งกว่าอุซึกิก็แค่ก๊อปเอาบุคลิกความสามารถของคนคนนั้นมาเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็เอาชนะคนคนนั้นไปได้ เลยสามารถสรุปได้เลยนะครับผมว่าในตอนนี้พลังที่โกงที่สุดในมังงะ Sakamoto Days เนี่ยก็คืออาการป่วยของอุซึกินี่แหละแม้ว่าจะเป็นอาการป่วยแต่ว่าก็กลับเป็นพลังที่แข็งแกร่งให้กับเขานะครับแต่อย่างที่บอกว่าแม้มันจะเป็นพลังที่แข็งแกร่งแต่มันก็มีด้านที่เปราะบางเช่นกันนะครับเพราะเราไม่รู้เลยว่าการที่เขาก๊อปเอาบุคลิกแบบของคนอื่นมาใส่ตัวเองเยอะๆเนี่ยบุคลิกจริงๆของเขาอย่างอุซึกิเคในตอนนี้สภาพมันเป็นยังไงมันอาจจะบอบช้ำสุดๆไปแล้วก็ได้แล้วบุคลิกสเลอเนี่ยมันคือบุคลิกของใครบุคลิกของอุซึกิหรือเปล่าเพราะเดิมทีอุซึกิเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนอย่างที่อาคาโอะเป็นคนบอกนะครับว่าแค่จะฆ่าคนเนี่ยก็คือยังทำไม่ได้เลยแต่สเลอเนี่ยคือมันเป็นตัวตนที่อุซึกิสร้างขึ้นมาหลังจากการตายของอาคาโอะริออนและเขาเนี่ยก็ฆ่าคนไปเยอะมากมีเป้าหมายในการทำลาย JAA ต้องการจะเปลี่ยนกฎระเบียบของโลกมันเหมือนไม่ใช่อุซึกิก็เลยมีข้อสันนิษฐานว่าบุคลิกสเลอเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งบุคลิกที่เขาสร้างขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเพื่อปกป้องบุคลิกที่อ่อนแอที่สุดของเขาอย่างอุซึกิเคก็เป็นไปได้เช่นกันซึ่งนี่ก็คืออาการป่วยของอุซึกิที่ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นตัวบั๊กของเรื่องจริงๆแล้วอุซึกิยังมีอีกโรคหนึ่งนะครับที่เขาเป็นนั่นก็คือโรคที่มีชื่อว่า situs inversus ซึ่งก็เป็นโรคที่มีอยู่จริงนะครับผมนั่นก็คือการที่อวัยวะตรงช่วงอกนะครับมันสลับกันเช่นหัวใจอยู่ตรงกลางอกซ้ายมันก็ไปอยู่ตรงกลางอกขวาตับก็เปลี่ยนไปอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งอวัยวะภายในสลับกันไม่เหมือนกับคนทั่วไปซึ่งนี่เป็นสิ่งที่หาเจอได้ยากนะครับและอุซึกิเนี่ยก็เป็นมาตั้งแต่เกิดและมันก็ทำให้เขา รอดชีวิตจากการสู้กับซากาโมโตะในครั้งแรกด้วยนะครับเพราะว่าในตอนนั้นซากาโมโตะเนี่ยโจมตีเข้าหัวใจของอุซึกิไปแล้วแต่อุซึกิรอดมาได้เพราะว่าหัวใจเขาอยู่อีกด้านหนึ่งก็เลยไม่สามารถฆ่าอุซึกิตายนะครับและอุซึกิเนี่ยก็กลายมาเป็นสเลอร์หรือว่า last boss อย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันนั่นเองก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับโรคที่อุซึกิเขาเป็นแล้วก็กลายมาเป็นพลังที่ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดภายในเรื่องก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ